สวัสดีครับ ห้าทีรู้เรื่อง อุสมาน เดมเบเล่กลับมามีประเด็นอีกแล้วนะครับ ปีกทีมชาติฝรั่งเศสของบาร์เซโลนานะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สื่อของสเปนชื่อว่า Mundo Deportivo นะครับ รายงานข่าวออกมาครับบอกว่า เฮ้ย ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาให้ความสนใจกับเดมเบเล่อีกครั้งนะครับ และมีการคาดการณ์ว่าที่เป็นแบบนั้น เพราะว่าโอกาสที่จะชวดตัวของติโม แวร์เนอร์เป็นไปได้สูง คือพูดง่ายๆว่าถ้าพลาดตัวจากแวร์เนอร์ปุ๊บ เดมเบเล่จะเป็นทางเลือกใหม่ที่ลิเวอร์พูลจะเข้ามาติดต่อครับ ซึ่งประกอบกับทางบาร์เซโลนาเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยตัวอยู่แล้วนะครับ พร้อมจะเคลียร์ไอ้ตัวเล่พวกนี้โอ้โหไม่ไหวนะฮะ ค่าจ้างอะไรก็แพงเหลือเกิน คาดว่าจะปล่อยในราคาเพียงแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ จะไปตั้งราคาสูงก็คงไม่ไหวนะครับ ก็คงไม่ไหว พอทางสเปนเล่นปุ๊บนะฮะ สื่อของอังกฤษก็จัดการตามเหมือนเดิมครับ เมโทรมิลเลอร์ แม้ทั้งเอ็กโคก็อ้างอิงมานะครับว่าเป็นประมาณนี้ ทางเอ็กโคนอกจากรายงานแล้ว เขายังมีวิเคราะห์ต่อครับว่า โอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ซัมเมอร์ สองพันสิบเจ็ด ครับ อุสมาน เดมเบเล่ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาอยู่ที่คัมป์นูเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นะฮะ มหาศาลมากครับ เพราะแจ้งเกิดกับดอร์ทมุนด์ที่บุนเดสลีกาเนี่ย โอ้โห เจิดจรัสเหลือเกิน แล้วก็เป็นดาวรุ่ง แห่งยุคของฟุตบอลยุโรปด้วยซ้ำไป แต่พอย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาแล้ว ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดไว้ครับ แรงกดดัน ความคาดหวัง การที่จะต้องมาเล่นปรับตัวกับบรรดาซูเปอร์สตาร์อย่างเช่นลิโอเนลเมสซี่หรือหลุยส์ซัวเรสเองก็ตามแต่ แบกค่าตัวมหาศาล มีหนำซ้ำครับ อาการบาดเจ็บเล่นงานหนักหน่วงเหลือเกิน จากซัมเมอร์ สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ถึงตรงนี้ครับ เกือบเกือบสามปีผ่านไปครับ เดมเบเล่ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนา แปดสิบหก นัด ทุกรายการนะครับ แปดสิบหก นัด ซีซั่นที่ดีสุดคือ สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ปีนั้นเนี่ยเล่นได้เยอะหน่อยครับ สี่สิบเจ็ด นัด ยิงไป สิบสี่ ประตู ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้ขี้เหร่อะไร วิธีการเล่น อันนี้ค่อนข้างจะ เห็นภาพชัดเจนครับ คือเรารู้ครับว่าถ้ามันไม่มีปัญหานะถ้ามันไม่มีอุปสรรคหรือเงื่อนไขใดๆเนี่ย เดมเบเล่เป็น attacker ที่ดีมากครับ มีความเร็วปราดเปรียวนะฮะ เล่นได้ทั้งสองเท้านะครับ เข้าใจในวิธีการเล่นแบบเปลี่ยนรับเป็นรุกอย่างรวดเร็ว หรือบอลที่มันเป็น direct มากขึ้น ตัดปุ๊บวางยาวปั้งวิ่งปั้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 ง นะครับ หลากหลายนะฮะ เล่นได้หมดในตัวรุก ริมเส้นขวาซ้ายได้หมด หรือจะเข้ามายืนอยู่เป็นตัวต่ำตรงกลางก็ได้ นั่นคือสิ่งที่เอโควิเคราะห์ไว้นะครับว่าถ้าวัดกันในเหตุผลของฟุตบอลเนี่ยนะฮะ มันน่าสนใจนะฮะ มันน่าสนใจ คือเข้ามาเนี่ย ปรับเล่นกับระบบของลิเวอร์พูลได้เลยครับมันอาจจะไม่ได้โอ้โหมาถึงปั้งเป็นตัวจริงได้เลยเพราะว่าสามตัวบนเราต้องยอมรับครับว่าถึงตรงนี้มันระดับโลกไปแล้วนะฮะซาร่ามาเน่ฟิมิโนแต่ว่าถ้าเข้ามาปรับเปลี่ยนสองฝั่งเนี่ย ในวันไหนก็ตามแต่ที่มันตื้อๆตันๆ ซาร่าเข้าไปยืนตรงกลางฟิมิโนถอยมาเป็นตัวรุกตัวต่ำนะฮะเดมเบเล่อยู่ขวามาเน่อยู่ซ้ายเออก็น่าสนใจนะ ไอโค้เขาบอกแบบนั้นนะฮะก็น่าสนใจก็น่าสนใจ แต่ครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องกลับมาอยู่ที่พื้นฐานเหตุผลของความเป็นจริงอีกนิดหนึ่งครับว่า สถานการณ์หน้าตรงนี้ ขนาดของดีลที่ติโม แวร์เนอร์ที่อยากได้เหลือเกินนะครับ มีเงินจ่ายแค่สามสิบห้าปอนด์เออสามสิบห้าล้านปอนด์สามสิบล้านปอนด์อะไรประมาณนั้น ยัง ต่อรองกันหนักหน่วงเหลือเกิน แล้วถ้าไม่ได้แวร์เนอร์แล้วจะไปซื้อเอมอ่าอุสมาน เดมเบเล่เนี่ยสี่สิบล้านปอนด์ ผมว่ามันมันดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ รวมถึงอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวด้วยครับสภาพร่างกายตรงนี้เนี่ย มันไม่มีใครจะปฏิเสธครับว่าเขาไม่ใช่เป็นนักเตะที่ดีครับแต่ว่าร่างกายนะตรงนี้เนี่ย มันไหวหรือเปล่า สภาพจิตใจเป็นยังไงนะครับคือมันไม่ใช่แค่ดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีครับมันต้องดูข้างหลังด้วยว่าร่างกายเป็นยังไงโอกาสที่มันจะมีการบาดเจ็บในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างแล้วจิตใจเป็นยังไงบ้าง นะครับพร้อมสู้พร้อมรบหรือเปล่า สิ่งเดียวที่มันแบบเข้ามาช่วย เป็นแง่บวก ก็คือหน้าตรงนี้นะครับ เดมเบเล่อายุแค่ยี่สิบสามปี มันยังมีเวลาในการพัฒนามันยังมีเวลาในการแก้ไขได้อีกเยอะมากถ้าอยู่ในมือของคนที่เหมาะสม ก็อย่างเช่นเยอร์เกนคล็อปสมมุตินะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับถ้าประมวลกันแล้วเนี่ยสำหรับผมนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะผมรู้สึกว่า ไอ้ข่าวนี้และดีลนี้เนี่ยมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นต่อให้ไม่ได้แวร์เนอร์ก็ตามแต่นะฮะ ถ้าเรามองข้างหลังเนี่ยนะมันยังมีมินามิโนะอยู่ซารันเชคิรีอ่ะ ต่อให้ซารันเชคิรีย้ายก็ตามแต่ครับ มันก็ยังมีเด็กอย่างเอเลียตที่พร้อมที่จะเติบโตขึ้นมา ซึ่งถ้ามองถึงตรงนี้เนี่ย ผมว่าคล็อป ชอบปั้นชอบสร้างมากกว่าซื้อเหมือนเดิมครับ ก็ของเขามีอยู่แล้วเด็กมีอยู่แล้ว สร้างเด็กดีกว่า กับพิษเศรษฐกิจกับสถานการณ์การเงินณตรงนี้นะ บางครั้งขยับตัวก็ต้อง พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามองถึงตรงนี้ดีลของเดมเบเล่ผมว่าน้อยมากครับโอกาสไปไม่ได้น้อยมากครับ สวัสดีครับ